สวัสดีค่ะ วันนี้สาวน้อยจะทำอะไรคะแต่งหน้าน่ารักเลย
ไปถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปเป็นแบบว่าเป็นกราฟิกหน้าจอ แอล อี ดี ใช่ไหมคะ
โชว์ค่ะ
โชว์โอ้โห หลานยางามบองามอยู่จ้า หกแสนกว่าแล้วขอบคุณมากมาก
เจ็ดแสนเจ็ดแสนสามค่ะ
เจ็ดแสนแล้วเหรอลูก อ้าวเช้านี้เหมือนมีจะมาโอ้ยดีใจกับอีหลา อืมเมื่อคืนได้ข่าวว่ามีคนไปนอนกับพ่อจ๋า คงจะมีความสุขน่าดู พ่อจ๋าทำงานเช้าไงเมื่อคืนมามีก็ทำงานเช้าเช้ากันเลยเมื่อคืน
ตีห้า
ตีห้านะชี ได้กินข้าวยังลูก
กินแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อคืนเห็นมีคนแวบๆไปเซเว่นกับพี่ลีโอ แล้วก็กินขนม กินขนมแล้วก็มามีก็หิว
<laughs>
เออมามียังไม่เสร็จเลยอีหลาเสร็จแล้วน่ารักแล้วใส่ชุดอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะพ่อจ๋ายังไม่บอกค่ะ
พ่อจ๋าจะไม่บอกค่ะโอเค เจ็ดแสนกว่าแล้วดีใจจังเลยอีกสี่วันคงถึงล้านเนาะลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มามีก็ฟังหนูด้วยฟังพี่เพลงด้วยเย็นนี้หนูต้องได้ซ้อมเพลงแล้วล่ะนะคะ เราติดตามพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แรงเยอะ
อาอายแรงเยอะมาแล้วค่ะทุกคนนี่ต่อจาก ต่อจากนี้ก็ฉีกจึ๊บโอ้โหไม่ใช้อะไรช่วยเลยนะคะไม่มีตัวช่วยเลยทำเองหมดเลย ว้าวกล่องอะไรคะลูก
ค่ะ
มามีก็รับมาให้เฉยๆนะคะมามีไม่เปิดมามีให้ลาเปิดเอง มีอะไรบ้างเอ่ย อ้ายอะไรอะ
เคสโทรศัพท์
แกะเลยแกะเลยลุ้นมาก
น่ารักอ่ะ
อันนั้นรักมากเลยอะไรลูก
เคสโทรศัพท์เอลซ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะจากใครเอ่ย
ขอบคุณ ขอบคุณป้ามีนาค่ะ
อ๋อป้ามีนาโอ้ป้ามีนาน่ารักที่สุดเออพัสดุถึงแล้วข้างในเป็นอะไรคะ
ชุด
ว้าวอยากเห็นน่ะ อุ้ยสีแดงด้วย ว้าวว้าวว้าว นี่
ป้ามีนาไม่ใช่เงินหมดเพราะหลานแล้วหรอคะ
ป้ามีนาไม่ใช่เงินหมดเพราะหลานละบอก ค่ะโอ้ยหมดป้ามีนาก็ยอมป้ามีนาแบ่งสรรปันส่วนนะโอ้โหน่ารักมากเลยลูก
อุ้ย
ไหนลองยืนเทียบสิคะ
อุ้ย
โอ้สีแดงแรงฤทธิ์สวยอ่ะเป็นลายผีเสื้อค่ะลูกพอดีเลยกับผมอ่ะผมบนผมก็เป็นผีเสื้อ ว้าวไหนอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งสีอะไรคะอ่ะวางไว้ก่อนค่ะ ชุดหนึ่งสีอะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวชุดสีรุ้งอ่ะ สวยลูกสวยโอ้โห โอ้โห เท่า เท่ากับผีเสื้อบนหัวเลยค่ะ เออโห โอ้โห อุ้ย สวย ชุดนี้น่ารักอะ ป้า ป้ามีนา ป้ามีนา เปหลานสาวแล้ว เปหลานสาวแล้ว อีกสีหนึ่งคือสีอะไรคะ ว้าว อ๋อ เป็นลุงแต่ว่าเป็นสองแบบ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลุงเป็นสองแบบ เดี๋ยวถุงขาดนะคะ ค่อยๆค่ะลูก <laughs> ว่าเราต้องเอา เอาชุดลงไป อุ๊ย อันนี้ ลุงเหมือนกันแต่เป็น
อุ้ยอันนี้สวย
มีโบ โอ้ ตัวนี้มีโบสีชมพู อีกตัวหนึ่งเป็นโบสีครีม <coughs> เอ๊ะ เอ๊ะ <coughs> โอ้โห มาถ่ายทัน อ่ะ เอา ป้ามีนาส่งมาทันถ่ายโปสเตอร์พอดีเลย เย
ขอบคุณค่ะ
้
แดงแท้
ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม ตึงเหนือโทษ ต้องพึ่งอันนี้แหละ
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำยาทำสลามเลย ใส่ลงไปแล้วมันก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วมันก็เล่นได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ จัง จัง เอา คนเล อันที่หนูทำเมื่อวาน ที่หนูทำเมื่อวาน
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
มีกาว สลามที่เน่าค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า ตะเกียบถ้วยค่ะ แล้วก็สีโปสเตอร์ค่ะ สีน้ำค่ะ ยืดค่ะ ยืดมากเลยค่ะ อันเก่า สีม่วงอันเก่าค่ะ อันนี้อันใหม่ค่ะ อันนี้จะมีความยืดมากค่ะ จะยืดให้ดู
อืม
ไม่ขาดเลยค่ะ แล้วอันนี้ เงียบเงียบเอา ได้แล้วค่ะ แล้วก็ทำพังค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบีก่อนค่ะ
<laughs> เน่าจังเลย
แต่ว่าไอ้สีดำก็มีนะ แต่เราอยากแบบให้มันหล่อเพราะว่าเราเป็นคนหล่อๆ
เปียง เสร็จยังคะ
เสียงเดี๋ยวให้มาไม่ลองดูก่อนให้หนูดูข้างหลังได้ไหม
ได้ค่ะ ได้
โอเคสวยนะ
ไม่ค่ะ เอาสีดำแบบนี้ว่า
มันไม่มีสีดำนะคะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ นั่งค่ะเราบอกว่า
ช่วยหน่อยนะคะ อาร์ ไอ Beauty ได้ไหมคะ ห่ออะไรคะ ห่ออะไรคะ
อุ้ยแวะขน เดี๋ยว ขอแหนบหน่อยค่ะ เอ้ย แหนบค่ะ
หยุด
แหนบค่ะ
แหบค่ะ ตาดีก็ไม่หาช่วยนะคะ ใส่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ค่ะ เอาสีไหนคะ
ใส่ตรงไรผม ใส่ไรผมได้ไหมคะ เพราะมันมีแก่แล้วจะมาใส่ที่ตามัน
มันมี
มันยังไงไม่รู้
<laughs>
อ่ะตรงไรผมให้มามีนะคะ ใส่ข้างเดียวเนาะ แล้วแต่หนูสลับสีได้ ไรผมให้
ไม่รู้ว่าติดกันหมด
ใช่เหรอคุณสวย
สวย สวยค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะลูก
ได้ค่ะ
โอเค ได้ก็ได้ ตรงไหนผมต้องใส่ไหมคะ ใส่ข้างเดียว หนึ่งสองสาม หาย โอเค
No
โอ้ no no ก็
แป๊บนึงค่ะ โอเค
ภาษาอังกฤษไงคะ beautiful แปลว่าสวย
ขอบคุณค่ะ
Baby beautiful ขอบคุณค่ะ ที่ทำให้สวยนะคะ โอเค ไอ Beauty ค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ ใครถ่ายให้ก็มี
เอาบนบ้านใหญ่ไงคะ ไปลูกไป
ไปค่ะ